และนี่คือสีใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Bloompet นะครับ คือสี Airforce Blue มาดูใกล้ ๆ เลย ตัวนี้นะครับไม่ได้มีความแตกต่างจากรุ่นปกตินะ ไม่ใช่รุ่นพิเศษ แต่มันเป็นสีพิเศษ ตัวนี้ Limited นะครับ ในเดือนมีนาคมเนี่ยเราได้มาแค่ 50 คันนะ ไม่นับคันนี้เป็นตัวโชว์เหลือ 49 ตอนนี้น่าจะขายไปเยอะแล้วนะ เหลือไม่เยอะแล้วอะในเดือนมีนาคม แล้วก็ในเดือนช่วงเดือนอ่ะกลมๆว่าประมาณมิถุนายนอะมีเข้ามาอีก 50 ตัวแล้วไม่มีแล้ว ตัวนี้ถือว่า limited มากๆนะครับ limited สุดๆเลยสำหรับคนที่ชอบสีนี้นะ ไม่เหมือนใครอะเพราะตอนนี้เวลาที่เราเข็นไปไหนอะไปตามห้างไปอีสวิลไปอะไรอย่างเงี้ยจะเจอคนใช้ Bloompet เยอะ ถ้าเจอเป็นสีดำสีเทาเนี่ยใครๆก็ใช้ตัวนี้นะ แต่ถ้าใครที่ชอบความแตกต่างไม่เหมือนใครนะ สีน้ำเงินแบบนี้นะครับตัวในกล้องเนี่ยถ้าจะสีไม่เพี้ยนเนาะตัวเนี้ยสมจริงเลยนะ มันจะออกเป็นน้ำเงินเหมือนทหารอากาศอ่ะมันถึงชื่อ Air Force ไงก็คือเป็นน้ำเงินแบบเหมือนในเรืออากาศอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ตัวเนี้ยไม่ใช่แค่หลังคาที่เป็นสีน้ำเงินนะครับตัว body ก็เป็นสีน้ำเงิน ตัวตะกร้าก็เป็นสีน้ำเงิน รวมทั้งตัวกระเป๋าตัวถุงหลังคา ตัวนี้เป็นผ้านะครับ 900D นะครับเหมือนกันนะครับทุกประการแต่มันเป็นสีน้ำเงินเท่านั้นเอง ก็ถ่ายให้ดูชัดๆเลยว่าตัวนี้เป็นสีใหม่มาใหม่ limited นะครับส่วนราคาจำหน่ายจะสูงกว่ารุ่นปกติ 1,000 บาทแค่นั้นเอง ถือว่านิดเดียวต่างกันนิดเดียวสำหรับคนที่ชอบอะไรที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะครับส่วนตัว feature function ของตัว Bloompet เหมือนกับรุ่นปกติโดยทั่วไป ใช้งานปกติเหมือนกันมีฟังก์ชันเหมือนกันทุกประการ ราคาจำหน่าย 22,000นะครับโปรโมชั่นอยู่ 16,900 ในงานนี้คือถ่ายในงานบ้านและสวนนะครับจะลดนิดนึงนะครับ16,690 บาท โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณมากครับ